เฮ้ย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 
เอ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ยมาเอ้ย
เฮ้ย มี combo ไปสองสามที
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยวืดเลยเอาแล้วเอาแล้วโอกาส
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ย
ก่อนชมคลิปรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและติดตามข่าวสารได้ก่อนใคร กดเลยเกมฟีเวอร์มี สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซักเกมไมค์นะครับและวันนี้อยู่กับเกมฟีเวอร์มีอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะฮะไม่ต้องตกใจครับว่าเราอยู่กับอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าเทปนี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษนะครับที่จะพาทุกคนนะไปรับชมผลการแข่งขัน หนึ่งหนึ่ง นะครับระหว่างอุ๋มอิ๋มกับ Kanomroo ว่าใครจะเทพกว่ากันในการแข่งขัน rov นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับคือ Mi Curve Gaming Monitor สามสิบสี่ นิ้วครับจาก XiaoMi นั่นเองนะครับคือใหญ่มาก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 นะครับก่อนอื่นผมก็จะ unbox ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะคือถามว่าทำไมเราต้องมาแกะจอกันนะครับเพราะว่าจอมันดีครับก็เลยมาแกะกันสักหน่อยโอ้มันใหญ่เหลือเกินอ่ะ แกะออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว ขาตั้งขาตั้งจอนะฮะอ่ะเราวางไว้ก่อน ก็อันนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นตัวเหมือนเป็น dock ที่เอาไว้ต่อ จอเข้าไปอันนี้ตัวนี้แถมให้เลยนะครับบางยี่ห้อไม่แถมมาให้นะครับโอเคถือว่าดีมาก อ๋อนี่ก็มีนี่มีคู่มือนะมีคู่มือมีสาย DisplayPort มาให้เลยนะครับแปลว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้แถม เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับใครที่ไม่สามารถใช้งานเอ่อ DisplayPort ได้ก็ต้องซื้อ เอช ดี เอ็ม ไอ มาเตรียมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานแบบโน้ตบุ๊กหรืออะไรอย่างนี้ มีสกรูมาให้ด้วยสกรูนะครับเป็นน็อตเอาไว้ติดกับ wall mount ใครที่อยากจะติดมันเข้ากับผนังหรือกำแพงอะไรเงี้ยก็มีตัวน็อตมาให้เรียบร้อยเลยมาดูกันที่ไฮไลท์ดีกว่าครับพระเอกของเรานะครับหน้าจอ Mi Curve Gaming Monitor นะครับสามสิบสี่นิ้วมันจะเป็นยังไงกันนะครับมารับชมกันดีกว่าโอเค มาพูดถึงเจ้าสเปคของตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นจอ curve นะครับที่มาพร้อมกับความโค้งระดับ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ ครับผมแล้วก็มีเรียกว่า resolution เนี่ย ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คือมันยาวมากจริงๆนะครับสามารถ split screen ได้อ่ะสำหรับใครที่ชอบทำงานนะครับเดี๋ยวพอพอเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพอร์ตให้เลือกต่อแล้วสามารถ split screen สามารถทำให้จอหนึ่งจอเป็นจอสองจอได้เลยนะครับและที่สำคัญครับมาพร้อมกับความละเอียดระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี ครับความละเอียด สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถือว่าละเอียดยิ่ง มาดูที่พอร์ตกันบ้างดีกว่าครับผมขออนุญาตหมุนนะฮะเวลาวางเราต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะครับกับตัวหน้าจอนะครับอ่ะมาดูกันนะฮะด้านหลังครับตัวนี้นะฮะเป็นตัวเรียกว่าเอาไว้ครอบสายนะครับตัวเก็บสายทำมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมี magnet ติดมาด้วยก็คือ เราใส่ไปนะฮะนะครับใส่ไปปุ๊บดูดนะครับ เก็บอย่างเรียบร้อยนะครับ พอร์ตหลังเจ้าตัว Mi Screen ตัวนี้นะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตครับ แล้วก็มี ดี พี พอร์ตนะครับ อีก สอง พอร์ต ที่สำคัญนะครับ มีรูต่อหูฟังมาด้วยนะครับ ในจอรุ่นใหม่ๆเนี่ย หลายคนก็คงรู้แล้วว่ารูต่อหูฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆที่เราจะเอาหูฟังเราไปเสียบกับ ซี พี ยู ที่อาจจะวางอยู่ด้านล่างนะครับ ท้ายครับก็มาพร้อมกับสาย เอ ซี นะครับ เอ ซี in ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวต่อไฟนั่นเอง ที่สำคัญนะครับ หลายคนคงรู้แล้วว่าเจ้า Mi Curve Gaming Monitor เนี่ยมีการนำเข้ามาในไทยแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ในรุ่นเก่าเนี่ยจะเห็นว่าตัวกล่องนะครับ ถ้าใครซื้อเนี่ยดูได้เลยว่าถ้าเป็นกล่องรุ่นเก่านะครับ กล่องจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่ XiaoMi เพิ่งเปิดตัวนะครับ กล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วแล้วก็สังเกตอีกอย่างนะครับ ตัวปลั๊กต่อนะครับที่เสียบกับสาย เอ ซี ก็จะมีรูด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยสามารถเสียบได้กับรูไฟฟ้าทั่วไปในไทยเลยนะครับ จะมีประมาณนี้ มาพูดถึงสเปคอื่นๆกันนิดนึงนะครับ ตัว Mi Curve Gaming Monitor ตัวนี้นะครับ มีอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจอที่มี refresh rate เนี่ยค่อนข้างสูง รองรับการเล่นเกมทั่วไปได้อย่างดีนะครับ ก่อนจะพูดเรื่องสีเดี๋ยวเราลองต่อจอให้ดูก่อนเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ต่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับดูความคมชัดของเจ้ามอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่ารองรับ Ultra Wide หรือ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับ พูดถึงเรื่องสีนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรื่องสีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น standard ที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้มี เอ เอ็ม ดี FreeSync นะครับ ซึ่งทำให้รองรับกับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการภาพฉีกขึ้นแน่นอนครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ไปมันสูงไปอ่ะเฮ้ยทำงานลำบากมาก สามารถปรับด้านหลังได้เลยนะครับ เราเราปรับเอียงได้ อันนี้นะครับ เอียงโดยฐานยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับ เอียงซ้ายได้ขนาดนี้ เอียงขวาได้ขนาดนี้ครับ นอกจากนั้นครับ เรายังปรับขึ้นบนลงล่างได้อีกด้วย อันนี้ครับ ต่ำสุดเนี่ยระยะต่ำสุดเนี่ยแทบจะติดกับตัวพื้นฐานวางเลยทีเดียวนะครับ ส่วนระยะสูงสุดเนี่ยก็ใครทำงานใครที่ชอบทำงานสูงๆก็ยกขึ้นมาได้นะฮะก็คือระยะนี้ครับ ต่อกันนิดนึงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสำหรับที่ใครทำงานนานๆนะครับ หรือกราฟิก หรือว่าคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับก็มีสิ่งที่เรียกว่า low blue light มาด้วยนะครับ ก็เป็นการที่ตัดแสงสีฟ้าให้น้อยลงทำให้สุขภาพตาเราดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ที่ เจ ดี Central นะครับ Shopee Lazada นะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีช็อปอย่าง Banana ไอ ที Jmart ที จี Phone นะครับ Mi Store แล้วก็ร้านค้าที่เป็นลิขสิทธิ์Mi ในทุกสาขานะครับในราคาเพียง หนึ่งหมื่ มื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับตอนนี้นะครับหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เจออุ๋มอิ๋มกับ Kanomroo นะครับเราไปพบกับพวกเขาทั้งสองคนกันเลยครับ แล้ววันนี้เนี่ยแบบทั้งสองคนมาถึงนี่แล้วมันการที่เราเป็นเกมเมอร์เนี่ยมันต้องมี challenge เนาะกติกาก็คือถ้าใครชนะเนี่ยสองคนนี้รับไปเลย
อ่า
Mi Band
ว้าว
เอา Mi Band ห้าไปเลย
เอาละโว้ยเอาละโว้ย
ก็คือจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมาหนึ่งหนึ่งกันอาร์
จริงจังหน่อย <laughs> อ่า
วี ตอนแรกเนี่ยพี่ก็คิดตัวอยู่นานว่าจะเป็นตัวอะไรแต่รู้สึกว่าเพราะทั้งสองคนถนัด offlane กับถนัด carry จะเป็นตัวสองตำแหน่งนี้ก็ดูไม่ไม่ไม่แฟร์
ใช่
เพื่อความแฟร์
ถ้าเพื่อเพื่อความมันนะเพื่อความมันมันควรจะเป็น Raz แล้วกันอะ
ได้
ถ้างั้นเราไป Raz กันเนี่ยสินนุนุสินนุนุมา Raz มวยไทยผู้ชนะรับไปเลย Xiaomi Band ห้าหน้าจอ AMOLED หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
Get ready for the next battle. Battle.
ไปลุยกันเลยมาขอดูหน่อยประชันกันด้วยแรสมวยไทยทั้งคู่นะครับฝั่งขวามือได้แก่
โอ้โห
Kanomroo สิทธิ์นุนุฝั่งซ้ายได้แก่ อาจารย์นุ เอาละครับโอ้โอ้มีการใช้ flicker กันไปแล้วครับ
เอ้ย
ขนมรู้ใช้ flicker
เอ้ย
เอ้ย
เอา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 
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี skill นะมันต้องกดนะอ๋อ flick หลบ flick หลบ flick หลบโอ้โดนงัดโดนงัด และเป็น Kanomroo ที่เก็บ first blood ไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับเอาแล้วเอาแล้ว
บันเทิงบันเทิง
อ่าอ่าโอ้มีการ ยักหลอกหนึ่งทีนะครับอ่าโอ้ใช้ ulti
เอ้ยเข้าป้อมเขาอ่ะ
เอ้ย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 
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมาไอ้ ไอ้ไอ้คีบังเ
อ่าอุ้ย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 
โอ้ย
อ่าอุมิมเอาคืนไปได้ที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วค่ะ เอาแล้วป้อม
เอา
เอา
แล้วอ่ะ
แล้วเอา
ป้อมป้อม
ตี
แล้วเอา
ป้อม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 
ป้อมแล้วว่
แล้ว
ป้อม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 ว้าย้
าโอ ย
เอ้ยเอ้ยโหไปหนึ่งชุดคอมโบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้โหโอ้โหอุ๊บอึ๊บ เฮ้ย
เออเอาสิเอาแล้ว ค่อยไป ใส่เพิ่มเติม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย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 เอาแล้ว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 
อืม
อุ้ยหมัดเดียวหมัดเดียว
อืม
เอ้ย
อุ้ยไม่โดน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ยังบีบโอ้โห
จริงจังเกมมิ่ง
ตึงเครียดนะครับ
ตึง
ใครจะบอกว่าแบบว่าเล่นแบบล็อกผลนี่ไม่มีนะสองคนนี้คือเงียบเลยโอ้โหมีมีมี
ตึงมาก
combo ไปสองสามที
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โดน
เฮ้ย
ยวืดเลยเอาแล้วเอาแล้วโอกาสโอ้
เฮ้ยโอ้
โดน
โอ้เอาแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยเก็บฮิวเก็บฮิวมีการเก็บฮิวเกิดขึ้น โอ้ยคือคู่นี้เขาแบบว่าหักเหลี่ยมเฉือนคมกันจริงสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่อยู่เอ่ย
สามต่อสามค่ะ
สามสามคือแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ
เยอะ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 
กลายเป็น Aumaim นะครับที่เสียป้อมไปก่อน
อุ้ย
กำลังไปไล่ครับครับ combo เดียวเอาแล้วครับเป็นโอกาสการจบเกมของ Kanomroo นะครับ
จบเลยเหรอจบเลยโอ้ยเออได้อยู่นะ
เลือดแค่นี้อาจจะไม่ได้
อีกกี่นาทีอ่ะ
หก ห้า
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังมีโอกาสแก้ตัว
สาม สอง หนึ่งจุดนั่นแหละ
คีบคีบกองใหญ่
เยอะมาก
เอาละครับมาดูครับศึกระหว่างสองพี่น้องอุ๋มอิ๋ม Kanomroo นะครับใครจะเป็นผู้คว้ารางวัล XiaoMi Smart Band ห้าไป
ไว้
โอ้ย
เฮ้ย
ultimate ออกมาได้อือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสีย ultimate ไปแล้วมีคนเสีย ultimate ไปแล้ว เอาละครับช็อตนี้เป็นเป็นช็อตในการ
วิเลยอ่ะ
มาดูเฮ้ยโอ้โหต่อยแรงมาก เอ้ย เอ้ยทันไหม
อีกนิด
เอ้ยทันไหมอุ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่เอ้ยยังมีคนต่อยยังมีคนต่อยเอ้ยตาย โอ้จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อย
เนี่ยหนูไม่เคยชนะอิ่มเลยนะเล่นกี่
จริงเหรอ
เวลาหนึ่งหนึ่ง
ไม่เคยเลยแต่เมื่อกี้เราก็ step เราก็เกือบชนะแล้วนะ
ใช่คือจริงๆพอๆกันเลยอ่ะ
และแล้วนะครับเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนั่นคือ Aumaim
ขอบคุณ
นะฮะแล้วก็ทางรายการเราขอมอบนี่เลยครับ XiaoMi Band ห้าให้กับ Aumaim ครับ
ขอบคุณมากค่ะเย้ เดี๋ยวแบ่งกันใช้
อ่ะมีการแบ่งกันใช้ด้วยนะ
ฝากทุกคนกดติดตามช่องเกมฟีเวอร์มีด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับแล้ววันนี้นะครับเราสามคนก็ลาไปก่อนวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมช่วงท้ายของรายการนะครับอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นนะครับก็คือเราอ่ะจะมาแจกนะครับเจ้า Mi ที วี Stick นะครับให้กับผู้ที่ทายผลการแข่งขันได้ใกล้เคียงเวลาจบจริงมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ แปดนาทีเก้าวินาทีนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับชื่อจะขึ้นอยู่ข้างใต้นี้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวยังไงทีมงานเราจะติดต่อกลับไปเพื่อแจกตัว Mi ที วี Stick นะครับของ XiaoMi ให้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนี้กันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคลิปของเราถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะครับเวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่จะได้ชมก่อนใครไม่ตกเทรนด์แน่นอนอย่าลืมติดตามพวกเราเกมฟีเวอร์มีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ